สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
นะสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามานะครับกับรถแนวครอบครัวนะครับ
ค่ะ HU เป็นรถตู้นะคะ เป็นรถตู้นะคะสำหรับใช้ในครอบครัวหรือว่ารับส่งพวกพนักงานอะไรก็ได้หมดเนาะ
นะครับวันนี้นะครับผมจะมีรถ Hyundai H1 นะครับปี
ค่ะ
2014 นะครับ
ค่ะ
ตัวดีลักซ์นะครับ
ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 839,000 บาท บอกตรงๆว่าคันนี้ที่อื่นเขาตั้งกันอยู่ที่ปลายๆเลยนะคะ
คันนี้นะครับรถปี 2014 นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ครับคุณมี่แบบครับ
คันนี้สามารถที่จะจัดได้เต็มนะ
นะครับดอกเบี้ยเราจะขอได้เท่าไหร่ครับ
ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.99 ค่ะ
ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.99 นะครับ
นี่ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 นิดหน่อยเนาะ
10,000 ประมาณ 15,000 16,000 นะครับถ้าเกิดเราจะกู้เต็มนะเชิญนะครับพามาดูรอบๆ
ค่ะ อ่ะ คันนี้จะเป็นตัว Hyundai ปี 2014 เลย การันตีรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
เราการันตีรถให้แน่นอนนะคะ
หน้าใหม่กระจังใหม่
อันนี้หน้าใหม่กันจังใหม่เรียบร้อยแล้ว
ผมบอกได้เลยพี่เหมียวหลายคนที่เขาเล่น
ค่ะ
Hyundai นะครับเขาจะถามเลยน้อง A1 A2 ตอนแรกผมก็งงว่า
ค่ะ
A1 A2
จ้ะ
ผมต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับวันนั้นที่ได้มาซื้อรถจางเทนกิติดาไปเลยอธิบายเราซะละเอียดเลยว่า
ค่ะ อ่ะฮะ
เจน1อาจจะค่อนข้างจะมีปัญหาหน่อยเจน2นะครับคือมันเขาเรียกว่ามันจะมีเขาขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยตัวเจน2มันจะมีรหัสอยู่ข้างหน้านะครับ A2 นะครับ
อ่ะฮะ
เครื่องนะครับเป็นบล็อกใหม่นะครับไม่ค่อยมี
ค่ะ
ปัญหานะครับใช้ดีมากเปลี่ยนน้ำมัน
ค่ะ อือฮึไม่ต้องเปิดภายใน
ล้อแม็กนะครับลายใหม่นะครับได้ยางบิดโตนะครับปีนะครับ
อือฮึ
2018 สัปดาห์ที่
แม็กขอบเท่าไหร่คะแม็กขอบเท่าไหร่เอ่ย
42แม็กตัวนี้นะครับขอบนะครับอยู่ที่16นะครับแล้วยางนะครับปี18นะครับปลายปีนะครับเพราะสัปดาห์ที่
อ่า ค่ะ เซนเซอร์
42 ใช่
1 2 3 4 จุด เซนเซอร์จะมีอยู่ 4 จุดเลย
นี่ดูได้เลยนะครับน็อตของเขานะครับถ้าได้มีการขันนะครับจะดูง่ายมาก
อือฮึ ค่ะ จ้ะ
นะน็อตนะครับไม่เคยมีสีถลอกนะครับตะเข็บเดิมนะครับจากโรงงานโช้คก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
โช้คไม่เคยมีการเปลี่ยนทำให้รู้นะครับว่ารถในการเปิดฝาหลังนี่ครับแทบจะน้อยมากนะครับ
ค่ะ
แล้วดูใหม่จริงๆฝุ่นยังไม่เข้าไปเกาะนะครับตะเข็บบาง
อ่าฮะ
นะ
บางมาก
ช่วงข้างหลังนี้นะครับก็ไว้นะครับวางของได้นิดหน่อยนะครับ
อันนี้สามารถที่จะเลื่อนได้
นี่นะครับ
นะคะ ไม่ อันเนี้ยเลื่อนได้ เลื่อนไปข้างหน้า แล้วเบาะก็จะขึ้นมาเป็นคล้ายๆตัว
ใช่ครับ
V อะค่ะ นะคะ เบาะขึ้นมาท้ายตัว V
นี่วางของได้นะ
ไม่เบาะด้าพับขึ้นมาก่อนแล้วก็ดันเข้าไปอีกได้
อ๋อเนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วครับอันนี้เอาไป
ค่ะ โอเคมาเดี๋ยวมาทางนี้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าผ่านไปนะครับอุปกรณ์นะครับ
นะคะ
Hyundai เขาจะฝังไว้อยู่ข้างล่างนะครับพวกแม่ลงแม่แรงนะครับและเบาะตัวนี้นะครับจะหมุนได้นะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่หมุนเข้าหากันนะครับ
นี่ เพราะจริงๆเบาะเขาจะหันไปทางนี้ใช่ไหมถ้าเป็นตัวอื่นหมุนได้ปะ
ใช่ครับ เป็นตัวอื่นก็หมุนไม่ได้ครับ
อันนี้นะคะเอาเป็น
ไอ้นี่หมุนได้อยู่ครับ หมุนได้นะครับแต่ว่าไม่รู้จะหมุนยังไงตอนนี้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะด้านนี้ก็จะหมุนเข้าหากันได้รางเหมือนกันนะคะทุกแถว3แถวนี้สามารถเลื่อนได้หมดเลยนะคะตรงกลางก็พับได้เหมือนกันเช่นกัน
นี่นะครับ ไหนๆก็ทำแล้วนี่หมุนได้นะครับ
อ่าฮะ
ทุลักทุเลเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ทีนี้นะครับเราจบนะครับเรื่องฮุนไดเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันอีกทีเดี๋ยวบอกยอดแจกกันอีกที
ค่ะ
นะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 นะครับเป็นตัวดีลักซ์นะครับเครื่องเจน 2 แล้วนะครับหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ไฟนะครับ คันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่นะครับ 839,000 บาทนะครับ 839,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่
ค่ะ
2.99 นะครับจัดไปได้เต็ม
ค่ะ
ผ่อนตกอยู่ประมาณ
อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทเองนะคะคุณสามารถที่จะผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่6ปีนะคะหรือ7ปีก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
นะคะอันนี้ผ่อนตรงก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 นะคะต่อเดือนเท่านั้นเองแต่อย่าลืมอย่างที่บอกเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยค่อนข้างละเอียดนิดนึงโทรเข้ามาสอบถามกันดีกว่ามันไวกว่าเนอะมันได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่าแต่ถ้าเบื้องต้นก็จะประมาณนี้อ่ะฮะและ
ครับ